สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวคิว Channel อีกแล้วนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวคิวกับมาหน้าอีกแล้วครับ วันหยุดมื้อนี้ก็ได้รับมอบหมายให้มาตัดหญ้านะครับ นี่ก็ได้มาพ้อลูกสาวอีกแล้วดวงดาวครับนี่ เป็นจั่งใดล่ะ โดนๆค่อยได้พ้อกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิมาลองวัดส่วนสูงดวงดาวกับดวงตะวันให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าใหญ่ไปส่ำใดแล้ว ตอนนั้นเคยวัดไปก็ตอนที่ว่าซื้อดวงตะวันมามื้อนั้นนะครับ ผมก็ลองวัดเบิ่ง ดวงดาวสิสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วล่ะ เดี๋ยวสิลองวัดเบิ่งว่า มันสิสูงเท่าใดแล้ว ลองวัดส่วนสูงดวงดาวดวงตะวันก่อนครับ ดวงดาววัดไปเมื่อกี้ก็น่าจะร้อยสี่สิบนะครับ เบิ่งเทียบกัน ดวงดาววังร้อยสี่สิบ ดวงตะวันวังร้อยสามสิบเจ็ดบ่ครับ สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับ ดวงดาวขวามือนะครับ ดวงดาวร้อยสี่สิบ ดวงตะวันร้อยสามสิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปตัดหญ้าต่อ ก่อนที่ไปตัดหญ้าเราก็ปล่อยสองสาวลงเล่นน้ำก่อนนะครับ ลอยน้ำเล่นละ เขาก็สิไปถ่ายไปนั่นหยังในน้ำนะครับ ส่วนมาก เขาก็บ่ค่อยขี้ใส่คอกเจ้าของปานใดดอก ส่วนมากเราปล่อยยามมื้อเช้าเขาก็ค่อยไปขี้ในน้ำพู้นล่ะ ก็ไคอยู่ดอก คันบ่หลายคือจั่งจั่งซี้ก็โอเคอยู่ครับ เบิ่งคอกก็โล่งโล่งเลยล่ะครับ บ่ค่อยมีขี้บ่ค่อยมีหยัง แต่คันมีหลายหลายโตแหน่ก็รกแหล้วครับ เต็ม เต็มคอก คันสองโตอยู่จั่งซี้ก็สบายครับ บ่ต้องเมี้ยนขี้หลาย ปลาก็เต้นบึบบับบึบบับอยู่ ก็บ่มีปัญหาหยังกับน้ำนะครับ ควายสองโตหนึ่งครับ มีแต่สิเหยียบหัวปลาตายล่ะ สิมีแรงคักเนาะเพิ่นนี่ ดวงตะวันนี่ก็ใกล้คลอดแล้วนะครับ แต่ก็ยังเดาบ่ถูกว่ามันสิคลอดยามใด เอ้ย ลอยน้ำไป อืม นั่นก็หม่นเขาอยู่หั้นล่ะ ดวงดาวก็จักสิสมติดบ่ติดแหล้วครับ แต่หากสูงยืดไปเรื่อย ตอนซื้อดวงตะวันมาก็น่าจะสี่ห้าเดือนที่แล้วบ่ครับ ยังสูงแค่ร้อยสามสิบ มาพ้อบัดนี้ขึ้นมาร้อยสี่สิบแล้ว เอ้า หนีจากเราเสย ซุมนี้แหม ครับผมเดี๋ยวกับผมก็สิเฝ้าเพิ่นจักหน่อยนะครับ แล้วก็สิล่ามเพิ่นไว้ เพราะว่าทางลุ่มก็มีข้าวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าว ดวงดาวเอ้ย พอขึ้นได้แล้ว ห่วย ขึ้นเถิน เอา มีเถียงอีก ในที่สุด สองนางก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ หลังจากเล่นน้ำมาสะโดนเลย เดี๋ยวคลิปไปเบิ่งแปลงหญ้าก็สิเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันยาวโพด <laughs> คลิปนี้ก็ พามาอัปเดตดวงดาวดวงตะวันนะครับ เดี๋ยวคันใหญ่ขึ้นอีกหรือว่ามีลูกนี่ก็สิถ่ายอัปเดตอีกรอบนึงครับ แต่ผมว่าก็สิใหญ่ขึ้นไปอีกแน่นอนล่ะ ดวงดาวก็ภูมิใจระดับหนึ่งครับ สำหรับสำหรับควายบ้านบ้านเรา แม่สาวก็ ไปร้อยสี่สิบละ อันนี้ก็อีกจักหน่อยก็ตามกันมาครับ บ่หนีกันหลาย ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพามาเบิ่งควายแล้วก็ได้ บ่ได้ถ่ายคลิปดู กว่าสิถ่ายก็วันหยุดพู้นล่ะเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวคิว Channel นำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาเรื่อยๆแหล้วครับ ขอบคุณครับ แถมจักหน่อยครับ นี่ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งครับ เอาเข้าคอกมากินหญ้า อาบน้ำรอบแลง แล้วปื้อๆ ตัดหญ้าให้เต็มที่ครับ ดวงดาวดวงตะวัน สองสาว ประมาณนี้นะครับ